สวัสดีครับมาพบกันกับอ่า episode ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมลัคนาราศีแรกที่มีคนเข้าดูมากที่สุดเลยนะครับต้องขอบคุณลัคนาราศีกันย์ สี่จุดหนึ่ง เค เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นลัคนาราศีกันย์ครับเรามาดูนางเอกของเราคนนี้กันครับว่าลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้จะยืนเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่นะครับกับรูปของดวงดาวแบบนี้เลยนะครับลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยนะถ้าเรามองมองดีๆนะเดี๋ยวเราลองไปดูในรูปของการที่เราจะเอาออกมากระจายออกมาเป็นแต่ละ step แต่ละ step เลยดีไหมครับลัคนาราศีกันย์อ่าพอเรากระจายรูปแบบดวงดาวออกมานะครับผมเป็นรูปนี้นะครับผมอ่าเอานางเอกไปยืนหลบอยู่ข้างนี้ก่อนก็ได้จ้า อ่ะนางเอกสวยๆแล้วก็เอามาล่อตะเข้นิดหนึ่งนะครับผมอ่ะ ก็มาดูกันครับผมว่าดาวของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับเอาตนุวางตั้งไว้ตรงนี้นะครับเอาตนุวางตั้งไว้ตรงนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราจะเห็นว่าคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยดาวใหญ่ของเขามีอะไรบ้างครับผมมีดาวนี้เลยมฤตยูโอ้มฤตยูอยู่ในเรือนของมรณะมันคงไม่ดีใช่ไหมครับมันคงไม่ดีอะเนาะเพราะว่าคนลัคนาราศีกันย์เองอะอย่างที่บอกเนาะว่ามฤตยูอยู่ต้องเจ็ดปีนะครับพออยู่เจ็ดปีปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของดาวมฤตยูนะครับเพราะมฤตยูไปตกอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับพอตกอยู่ในเรือนของมรณะมันก็ไม่ดีนะครับแล้วก็มรณะมาพันธุด้วยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบ้านคงต้องระวังในเรื่องบ้านเรื่องอะไรสักอย่างในเรื่องของการเดินทางได้ไหมเพราะว่ามีราหูอยู่ตรงนี้แล้วราหูก็มาอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนวินาศในดวงนวางนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลได้นะครับประมาณนี้เนาะดาวที่ตกอยู่ในเรือนมรณะเองนั้นมีทั้งแปดมีทั้งศูนย์มีทั้งสี่เนาะศูนย์คือเรื่องอะไรครับศูนย์คือเรื่องของเอ่อข้อต่อ รูทวารนะครับประมาณนี้เนาะ ราหูล่ะโรคแปลกๆโรคเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์นะครับแล้วก็มาตกในวินาศด้วยนะครับดาวพุธล่ะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของเสียงเรื่องของช่องท้องนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังไว้ดาวสี่เองก็บริจาคน้ำดื่มน้ำปานะราหูนั้นออกแรงเพื่อสังคมมฤตยูก็เกี่ยวกับ ศพเนาะศพไม่มีญาติเกี่ยวกับเรื่องของผ้าห่อศพอะไรประมาณนี้นะไปทำบุญพวกนี้เอาไว้นะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรือนมรณะเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการงานล่ะครับการงานเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของสุภะเขาบอกว่ามันเป็นพินทุบาทถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำความพินทุบาทมันก็จะมาก็แปลว่าคิดมากคิดเยอะเพราะนั้นคิดแล้วต้องลงมือทำถึงจะทำให้การงานของคุณสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือสิบห้าพฤษภาคมจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนา ดาวการงานคือดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของสุภะคิดมากคิดเยอะต้องลงมือทำนะครับคนลัคนาราศีกันเองเนี่ยอาจจะได้จุดดีตรงที่ว่าดาวสุภะเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่แล้วเราโยกเข้าไปหาดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้แล้วโยกกลับมาที่ตรงนี้คือหนึ่งห้าเจ็ดคือศักดินานะครับตำแหน่งหน้าที่การงานนะแล้วดาวห้าทับตัวคุณด้วยในนวางถูกไหมครับเพราะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งการงานได้นะครับถ้ามันเป็นสุภะแล้วมันทำงานแบบไม่พินทุบาทนั่นเองนะคนลัคนาราศีกันครับมีเกณฑ์ที่จะได้ตำแหน่งในเรื่องของการงานนะครับไปดูต่อนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยอ่ะมีดาวอะไรอีกเอ่ยดาวเสาร์อย่างที่บอกนะไปตั้งแต่ intro ละเดี๋ยวเราไปดูในช่วงที่สองกัน ช่วงที่สองก็คือมีดาวอังคารที่ย้ายถูกไหมครับอังคารย้ายจากที่อยู่ในเรือนของอริใช่ไหมครับย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาจนถึงประมาณยี่สิบหกมิถุนาอาคุณมีความกล้าคุณมีความขยันเกิดขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่สองเนี่ยการงานของคุณคุณก็มีเรื่องของงานอดิเรกเข้ามาอีกนะครับโดยมีดาวสามเข้ามานะครับดาวแรกเป็นดาวหนึ่งนะดาวสามก็ตามเข้ามานะครับโอ้โหปัตตานีคุณเยอะแยะมากมายเลยอาจจะมีคนที่แบบมาคบหาคุณเป็นแบบพวกแบบว่าวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยชอบไหมครับถ้าไม่ชอบวินมอเตอร์ไซค์ชอบพฤหัสเป็นครูไหมถ้าพฤหัสเป็นครูไม่ชอบชอบพระไหมครับเป็นเก้าถ้าเก้ายังไม่ชอบก็ต้องชอบหกพระเอกหนังอ่าประมาณนี้เนาะมีทั้งเก้ามีทั้งสามมีทั้งหกมีทั้งห้ามากันหมดเลยนะครับแต่มาล่าสุดคือดาวอังคารคือวินมอเตอร์ไซค์บางทีเราเรียกกบเรียกแก๊บเรียกโคลงโคลี่เรียกจนสนิทกันไงอืมคุณก็เลยได้กับ วินมอเตอร์ไซค์อ่าเป็นอาชีพที่ดีนะโลจิสติกนะครับผมอย่าเนาะอย่านะอืมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมีดาวสามมีดาวห้ามีดาวเก้ามีดาวหกอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าดีครับผมนะแต่พ่อค้าไม่ค่อยดีเนาะผีไม่ค่อยโอเคกลางคืนนอนหลับกลางวันเช้าสว่างโอ้โหตาใสประมาณนี้เพราะว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่ในเรือนของสุภะคือไม่ได้นอนไงคิดมากคิดเยอะจนถึงเช้าไงประมาณนั้นนะครับไปต่อในช่วงที่สามกันนั่นคือดาวศุกร์ครับอ่าพอผัดจากช่วงนี้เนี่ยพระเอกพระเอกที่เป็นดาวศุกร์มหาอุดเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตานีย้ายแล้วนะย้ายจากปัตตานีเนี่ยย้ายไปเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะนะครับผมตรงนี้ก็กลายเป็นมรณะแล้วโอ้โหมรณะสี่ดวงแล้วเพราะนั้นต้องไปทำความสะอาดเกี่ยวกับลานวัดเขาบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไปช่วยพระทำความสะอาดวัดบ้างก็ได้เนาะเออไปถวายพระไตรจีวรอะไรอย่างนี้ได้ไหมยี่สิบห้าพฤษภาจนถึงประมาณสิบเก้ามิถุนาแต่มันเป็นดาวศุกร์ที่เสิร์ชรวดเร็วนะครับอยู่ไม่ถึงสามสิบวันแล้วเป็นประด้วยประก็แปลว่าอะไรครับก็ทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้เคยได้กันเพราะว่าศุกร์เป็นปัตตนิได้กับดาราเสร็จแล้วดาราเขาก็ย้ายออกไป ถูกไหมครับ อืม ไปอยู่ช่องอื่นนะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปโหยหา อย่าไปอะไรอาวรณ์กับเขามากนะครับ เพราะฉะนั้นความรักของเราก็จะเสียนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ดีละนะ การเงินก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเงินของเราก็จะเป็นดาวศุกร์ที่เสียด้วยนะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ ไปต่อในช่วงที่สี่กัน ในช่วงที่สี่เองเนี่ยเป็นดาวพุธ อ่า ดาวพุธเมื่อกี้อยู่ในเรือนอะไรเอ่ย อยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนของสุภาละความสุขความเจริญความคิด แต่ดาวพุธก็เป็นพินทุบาทเหมือนกับดาวอาทิตย์เหมือนกัน อยากจะทำงาน อยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะค้าขาย แต่ไม่ทำก็จะกลายเป็นพินทุบาท เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ทีนี้พอดาวพุธย้ายเข้ามามีผลอย่างไรบ้าง ดาวพุธเสิร์ชอาจจะมีเรื่องของหนึ่งสี่คือเรื่องของการทำสัญญา ทำสัญญากับอะไร ทำสัญญาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นแหละนะครับ แล้วมีเกตคอยช่วยเหลืออยู่ อ่า มีอังคารคือความขยัน จำจีจำชัย จำจีจำชัย แบบพยายามตามเรื่องนิดนึงในช่วงนี้นะ ถ้าเราตามเรื่องในช่วงนี้ เจ็ด มิถุนายนจนถึงประมาณ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ที่ดาวพุธย้ายเข้ามา หนึ่งสี่ อยู่ด้วยกันเนาะ มันก็ไม่ได้หมดถึง ยี่สิบหก มิถุนาหรอกนะ เพราะว่ามันก็ประมาณแค่ เจ็ด มิถุนาจนถึงประมาณแค่เอ่อ สิบห้า มิถุนาเท่านั้น เพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์มันก็จะย้ายมาอยู่ช่องนี้แล้ว ถูกไหมเอ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ดูดาวเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสัญญาในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นถือว่าโอเคอยู่นะที่ดาวพุธย้ายมาการเจรจาการค้าขายการสื่อสารก็จะดีขึ้น แล้วก็ไปต่อในช่วงสุดท้ายคือดาวเกตครับ ดาวเกตย้ายไปตกไหนครับ โอ้ มาตกอยู่ในเรือนของอริเนาะ เพราะนั้นก็ต้องระวังอุปสรรคศัตรูที่เกิดขึ้นได้แบบเฉียบพลันทันใดนะครับ แล้วมันก็โยกกลับเข้ามาหา หกแปดศูนย์ ในเรือนมรณะโรคภัยไข้เจ็บของเราด้วย ระวังจะเจ็บป่วยกันนะครับ คนลัคนาราศีกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเราก็ต้องระวังในเรื่องของศูนย์ระวังเรื่องของแปดระวังเรื่องของหกที่ย้ายเข้ามา แล้วก็สี่ที่ย้ายออกไป แล้วก็มีเกตอยู่ในเรือนอรินะครับ <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน พอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าในช่วงของดวงดาวแต่ละช่วงเราต้องทำอย่างไรนะครับ อาทิตย์ถือว่าดีในเรื่องของการงาน แต่คิดมากคิดเยอะไม่ดี ดาวพุธย้ายเข้ามาก็คือเรื่องของการที่เราจะเจรจาทำสัญญาข้อตกลงมีเกณฑ์ที่จะได้สัญญานะครับ ในเดือนนี้คนลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเป็นสำคัญเลย เพราะดาวยังอยู่ในเรือนมรณะยวงเบลเลอร์เลยเนาะ แล้วมีเกณฑ์มากระตุ้นด้วย เพราะฉะนั้นบางทีพอสุขภาพไม่ดีอะ สุขภาพไม่ดีมันก็มีผล มันก็ไปพ่วงกับเรื่องของการงานไง ใช่ป่ะ แม้ว่า backup ของคุณจะเป็นห้า เป็นสามดี เป็นผู้ใหญ่สนับสนุน เพราะว่าเนี่ยเป็นสามห้าอยู่ในเรือนของปัตตานี ผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณก็จริง แต่ร่างกายมันไม่ไหวอะ ร่างกายมันไม่ไหวอะ เก้า หก ศูนย์ แปด มันไม่ไหวอะ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเอาไว้เนาะ ทำงานมาก เหนื่อยมาก ก็พักผ่อนบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือลัคนาราศี กันนะครับ สวัสดีครับ